บริการเซเว่นเดลิเวอรี่ ได้เปิดบริการขึ้นสาเหตุเพราะเกิดการกระทบจากวิกฤตโควิด-19 ซึ่งมีผลกระทบต่อหลายๆ องค์กร ทำให้ตลาดอีคอมเมิร์ซเป็นที่น่าสนใจในหลายๆ ธุรกิจ และทางซีพีออลก็ได้รับผลกระทบจากยอดขายที่ลดลง ทำให้ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของตลาดอีคอมเมิร์ซ จึงได้มีการจัดทำโครงการเซเว่นเดลิเวอรี่ขึ้นเพื่อเพิ่มยอดขายให้กับร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น การใช้บริการเดลิเวอรี่ในปี พ.ศ. 2563 สูงกว่าปี พ.ศ. 2562 ถึง 66 ถึง 68 ล้านครั้ง มีการขยายตัวทั้งปีสูงถึงร้อยละ 0 ถึง 84.0 เมื่อเทียบกับปี พ.ศ. 2562 ในระยะเวลาเดียวกัน และในอนาคตมีแนวโน้มที่ผู้บริโภคจะใช้บริการเดลิเวอรี่เพิ่มมากขึ้น ในตลาดเดลิเวอรี่มีคู่แข่งจำนวนมาก เช่น แกร็บฟู้ด ฟู้ดแพนด้า ไลน์แมน ซึ่งคู่แข่งขันมีทั้งบริการจัดส่งอาหารและบริการรับส่งผู้โดยสาร โดยมีการกำหนดเป้าหมายของกิจกรรมขึ้นมาดังนี้ 1 ต้องการขยายฐานลูกค้าให้เพิ่มมากขึ้น 2 ต้องการเพิ่มยอดขายให้กับกิจการ 3 ต้องการให้บริการเซเว่นอีเลฟเว่นเดลิเวอรี่เป็นที่นิยมในกลุ่มลูกค้าทั่วประเทศ 4 ต้องการสร้างการบริการที่เหนือคู่แข่งขัน 5 ต้องการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี
สวอท S จุดแข็ง มีบริการจัดส่งฟรี มีการแนะนำโปรโมชั่น และพนักงานทุกคนมีการผ่านการอบรมหลักสูตรมาตรฐานของเดลิเวอรี่ W จุดอ่อน ไม่มีการติดต่อผ่านแชทกับลูกค้า ไม่มีช่องทางการชำระเงินที่หลากหลาย และลูกค้าไม่สามารถติดตามไรเดอร์ได้ O โอกาส มีฐานลูกค้าเดิม และกิจการร้านค้ามีการปิดตัวลง ทำให้มีโอกาสเข้าถึงลูกค้าได้ง่าย T อุปสรรค จำกัดเขตพื้นที่ในการจัดส่ง มีการจราจรที่ติดขัด และมีคู่แข่งขันเยอะ วัตถุประสงค์ทางการตลาด ต้องการเพิ่มตลาดเป้าหมายและยอดขาย 30% เพิ่มส่วนครองตลาด 40% และเพิ่มกำไร 15 ล้านบาทในปี 2564 STP Marketing การแบ่งส่วนทางการตลาด S Segmentation ได้แบ่งตามหลักประชากรศาสตร์ หลักภูมิศาสตร์ หลักจิตวิทยา และหลักพฤติกรรมศาสตร์ได้ดังนี้ เพศหญิงและชายที่มีอายุ 18-40 ปี อาชีพพนักงานออฟฟิศ อยู่ในภูมิภาคทั่วประเทศที่มีการใช้ชีวิตค่อนข้างเร่งรีบ และมีโอกาสใช้บริการเดลิเวอรี่ประมาณ 2-3 ครั้งต่อวัน T Targeting คือพนักงานบริษัทที่มีอายุ 24-40 ปี ที่มีโอกาสใช้บริการเดลิเวอรี่ P Positioning Foodpanda และ GrabFood มีค่าบริการจัดส่งค่อนข้างสูง แต่จัดส่งระยะไกล ส่วน 7 Delivery ไม่มีค่าบริการจัดส่ง แต่มีการกำหนดระยะทาง
Marketing Mix มี 4 หัวข้อหลัก 1. Product 7 Delivery เป็นบริการการจัดส่งสินค้าของร้านสะดวกซื้อเซเว่น 2. Price ส่งสินค้าขั้นต่ำ 100 บาท 3. Place สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางแอปเซเว่นในหมวดหมู่ของ 7 Delivery สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทาง LINE OA ของทางร้าน 4. โปรโมชั่น 7 Delivery มีการจัดโปรโมชั่นเพื่อส่งเสริมการขายมากมาย เช่น การบริการส่งฟรีเมื่อซื้อสินค้าครบ 100 7. โปรแกรมเกี่ยวกับการปฏิบัติ Action Program วัตถุประสงค์ 1. เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้า 2. เพิ่มยอดขายสินค้าภายในร้านเซเว่นผ่านช่องทาง Delivery ภายในระยะเวลา 1 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1-30 เมษายน 2564 คิดเป็น 30% 3. ทำให้ยอดขายลูกค้าใหม่เพิ่มมากขึ้นภายในระยะเวลา 1 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1-30 เมษายน 2564 คิดเป็น 10% กลยุทธ์ทางการตลาด ทางเราได้นำ 7P มาเป็นกลยุทธ์ทางการตลาด
การควบคุมหรือ Control มีการบริหารจัดการแผนการทางตลาด ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ โดยเป้าหมายที่วางไว้คือ ยอดขายผ่านแอป Delivery ต้องเพิ่มขึ้น 30% และมีลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้น 10% ภายในระยะเวลา 1 เดือน คือวันที่ 1 จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 ควบคุมหรือกระตุ้นให้พนักงาน มีการประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าใช้บริการ Delivery จัดสรรงบประมาณในการทำแผนการตลาดต่างๆ ให้รู้ถึงงบขาดทุนหรือกำไร เพื่อที่จะควบคุมหรือทราบถึงแนวทาง การแก้ไขของปัญหาที่เกิดขึ้นกับแผนการตลาด